น้ำมันอเนกประสงค์สเปซโปรเทคออยล์สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
Back in 1972, our journey on the road to legend began. The first time the name Civic was introduced to the world. And then became the name that nobody would deny. Each of its generations marked a milestone in the history of the automobile industry. Creating something beyond just a vehicle. 43 years, 9 generations. It became an icon, establishing renown to its Honda surname. And there'll be only one that can go beyond.
Test Drive วันนี้นะครับตั้งตารอไว้นะฮะจับตาให้ดีนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรานำเอารถรุ่นใหม่ล่าสุดที่ค่อนข้างได้รับความสนใจจากตลาดพอสมควรเปิดโฉมใหม่มาแล้วหลายคนบอกว่าโฉบเฉี่ยวทีเดียวมีเครื่องยนต์ที่เป็น 1.5 เทอร์โบมาฝากด้วย
ครับ
จะโฉบเฉี่ยวขนาดไหนเนี่ยนะฮะคุณโก้ไปลองมาแล้วก็คือเจ้า Honda Civic 2016 โฉมใหม่นี่เอง
ครับก็ ส่วนมากก็บอกว่าสวยนะอย่างที่คุณแจ็คว่านะครับมีความ
สวยสวย ฮะสวยสวย
ฉีกแปลกโดดเด่น
ครับ
นะครับสไตล์สปอร์ตนะครับแต่ว่าคนดูส่วนมากยังเฮ้ยไอ้นี่มันทรงซีดานแน่เหรอเพราะท้ายนี่มันลาดเหลือเกินนะ
ยังไงฮะ <laughs> อ๋อใช่ใช่
คนจะงงว่าไอ้นี่มันจะแฮชแบ็กหรือเปล่านะครับก็คงไม่ใช่แฮชแบ็กอะฮะถ้าแฮชแบ็กตูดมันน่าจะตัดมากกว่านี้แต่ก็เป็น
อืมอืม อ่า อ๋อ กึ่งกึ่ง
ซีดาน ยุคใหม่ที่หลังๆนี้เขาชอบทำให้มันท้ายมันลาด
อ๋อ
หลักก็ความสวยงามความสปอร์ตนะครับแล้วก็เรื่องของแอโรไดนามิก
ฮะ อ
หลักอากาศพลืศาสตร์
ม
หลายๆอย่างนะครับซึ่ง
ครับ
Civic โฉมใหม่เนี่ย
ฮะ
model change เนี่ยเรียกว่า all new จริงๆ
อืม
นะครับปรับไปแทบจะ ทุกส่วน
ถามคุณโก้นิดหนึ่งการที่เขาปรับโฉมใหม่เนี่ยเป็นไปตามวงรอบไหมหรือว่ามาเร็วกว่าปกติเป็นไปตามวงรอบใช่ไหม
เป็นไปเป็นครับเป็นก็ ถึงวันนี้ก็ประมาณเพราะตัวที่แล้วเปิดปี 2555 นะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมนี่4 ปี
3-4 ปีที่แล้ว
4 ปีน่าจะ4 ปีพอดีเพราะว่าตอนปี55นี่ก็เปิดกลางปี
อ่า อ่า
ที่พอคอก็กลางปีใช่ไหมฮะ
อืม
นั่นแหละประมาณ4 ปีอาจจะเหมือนจะเร็วขึ้นกว่านิดหน่อย
เหมือนจะเร็วหลายๆคนรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็
คือ circle มันอาจจะประมาณ5 ปี
นั่นสิอันนี้แค่ประมาณ4 ปีประมาณ 4 ปี
ก็ จริงๆต้องยอมรับว่าตัว ตัวโฉมเก่า
ตัว FB นะใช่ไหม
Gen 9 นะฮะ ที่เรียกกันว่า FB เนี่ยนะก็ถือว่าไม่ค่อย
FB
success เท่าไหร่
ถือว่าหลายคนคอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับรูปร่าง
เพราะตั้งแต่ผมขับแล้วตั้งแต่ผมขับ
แล้ว
ตั้งแต่4 ปีก่อนแล้ว
อ่า
ผมก็ว่าตัวนี้ไม่ไหว
เหรอเหรอ
ตัวนี้ไม่ไหวนะครับแล้วคอมเมนต์ไปหลายทีคือถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้าที่เป็น FD
อืมอืม ตัว FD อืม
ที่ยังขับสวยๆกันอยู่เนี่ย
ฮะฮะ
ไอตัวนั้นยังขับดีกว่า
คือหลายคนยังขับ FD กันโฉบเฉี่ยวอยู่
คือพอเป็น FD ผมบอกเลยว่าไอตัวนี้มันเป็นเรื่องของ
ฮะ
แผนในเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุน
<laughs> อ๋อแล้วก็ปรับโฉมเร็วเชียว
ก็พอมันไม่ success
ปรับโฉมเป็น minor change เร็วมาก
มันเป็นเรื่องตลาดด้วยฮะเรื่องตลาดด้วยหรือว่าเรื่องคู่แข่งด้วย
ฮะ ฮะ
พวกนี้เขาอะไรสืบ
ฮะ
วิจัยกันตลอด
อ๋อ
แลกเปลี่ยนข้อมูลตลอดสุดท้ายมัน
ก็ต้องปรับเปลี่ยน
ก็ต้องอาจจะปรับให้เร็วขึ้นเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยครับ
อืม
Honda ประกาศเลยว่าไอการ model change การเปลี่ยนรุ่นเนี่ยอาจจะไม่อิงกับ
ฮะ ฮะ
Life Cycle อีกต่อไป
อ๋อไม่เป็นไปตามวงรอบแล้วนะ
นะครับ อาจจะเร็วขึ้นหรืออาจจะช้ากว่า
อืม อ๋อ
ก็ได้เป็นไปตามความต้องการตลาดทิศทางตลาดคู่แข่ง
เออ อ่า อ่า
นะครับแล้วก็เศรษฐกิจอะไรต่างๆ
อ๋อเพราะฉะนั้นจะรอความแน่นอนไม่ได้ว่าเดี๋ยวจะต้องมีรุ่นใหม่ออกในปีนี้แน่นอนนี้ไม่ได้แล้วต้องติดตามข่าวแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตอนนี้ลบภาพเก่าออกไปหมดเลยนะ
ใช่ใช่ ลบไปเลยฮะ
มาโฉมใหม่ 2016 เนี่ยเรียกว่า
คือจะมีอย่างเดียวที่พูดได้ว่าเป็นของเดิมที่เอามาที่ชัดๆก็คือเครื่องยนต์
ฮะ คืออะไรฮะ อ๋อตัว 1.8 นี่เครื่องยนต์เดิม
1.8 บล็อกเดิมแต่ว่าไอตัว
อืม ครับครับ
1.5 เทอร์โบที่คุณผู้ชมรับรู้รับทราบนี่ก็ใหม่
อันนี้ใหม่จริงๆ
เกียร์ก็ใหม่เดิมเนี่ยเป็นอัตโนมัติแบบฟันเฟือง
ฮะ ฮะ ครับ
torque converter 5 speed แต่
อ๋อ
รุ่นใหม่เป็น
ครับ
CVT ทั้งหมดนะครับปรับอัตราทดต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะเครื่องยนต์ต่างกันสำหรับ
อืม อ๋ออ๋อ
1.5 เทอร์โบกับ 1.8 โครงสร้างตัวถัง
ครับครับ ครับ
นะครับ
อันนี้คือออกแบบใหม่ดีไซน์ใหม่วาดใหม่หมดเลย
วัดใหม่หมดเลยครับโครงสร้างตัวถังแพลตฟอร์มนี่ก็ใหม่นะครับใหญ่ขึ้นด้วยนะฮะ
อือหือ ฮะ ฮะ
แต่เบาลง
คือใหญ่ขึ้นอ๋อ ฮะฮะฮะ
โครงสร้างนี่ เบาลงสักประมาณ20 กิโลกรัม
โอ้ก็ถือว่าเยอะนะ
แต่แข็งแรงมากขึ้น
อืม
ก็เป็นเรื่องของการใช้เหล็ก กล้าเรื่องของวัสดุศาสตร์ต่างๆนะครับที่ใช้เหล็กแบบ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ ฮะฮะฮะ
แข็งแกร่ง เหนียวขึ้นหนืดขึ้นนะครับน้ำหนักเบาลงแต่ตัวถังยังแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับมิติตัวถังดูอย่างนี้ก็ได้คุณแจ็คความยาวเนี่ยความยาวตัวถังเนี่ยถ้าเทียบกับตัว
ฮะฮะ อืม อืมฮะ ครับ ฮะ
Gen 9 นะครับ
ครับผม
ตัว gen 10 เนี่ยยาวขึ้น 25 มิลลิเมตรนะครับเป็น
อืมยาวขึ้น
4,630 มิลลิเมตร
โอ้โห
กว้างก็กว้างขึ้นอีก 50 มิลนะฮะ
กว้างด้วยครับ
ระยะฐานล้อก็
ยาวขึ้นไหม
ยาวขึ้นอีก 30 มิลครับ
อ๋อ
จะมีความสูงนั่นแหละที่ลดลง จะมีความสูงที่ลดลง
อืม คือเตี้ยลงเตี้ยลง
หลังคาเตี้ยลงนะครับหลังคาเตี้ยลงอีก
ฮะ
20 มิล
อืมหมายถึงท้องก็เตี้ยลงด้วยไหม
เตี้ยลง ท้องไม่เตี้ยลงผมถามเขาแล้วเนี่ยไอ้
ท้องเท่าเดิมจริงเหรอ
ground clearance เนี่ยระยะต่ำสุดจากพื้นถึงพื้นตัวถังเนี่ย
เท่าไหร่ฮะ
จากพื้นถนนถึงพื้นตัวถังเนี่ย เขาไม่ได้มีตัวเลขแต่ว่าเขาบอก
อืมอืม
ไม่ได้ต่ำลง
ก็เท่าเดิม
ไม่ได้โหลดแป๊กลงมาตามหลังคา
ก็แสดงว่าไอ้มิติข้างบนเนี่ยมันลดลงก็แสดงว่ารถเนี่ยจะแคบลง ถูกไหม
แคบลง
อ่า
แต่แคบลงเนี่ยเขาก็ไปปรับโครงสร้างของเบาะนั่ง
ยังไงฮะ ข้างใน
ให้ตัว ตำแหน่งนั่งเนี่ยต่ำลง
ฮะ อ๋อ
ตำแหน่งนั่งต่ำลงนะครับ
เพราะงั้นเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าไอตัว headroom
ใช่
ใช่ไหมมันน้อยลง
ใช่ ใช่
ฮะฮะ
ก็
โอ้โห
คือตัวนี้เนี่ยพัฒนาไปในทิศทางแบบขยับไปทางเขาเรียก fun to drive หรือว่าไปทางสปอร์ตมากขึ้นขับขี่สนุก
ยังไงฮะ อ๋อ ให้มันสนุก
เพราะอย่างตำแหน่งนั่งเนี่ยคุณแจ็คผมบอกให้คือรถนี่นะยิ่งนั่งเตี้ยๆเท่าไหร่มันยิ่งขับสนุก
ฮะยังไงฮะ ครับอืม
ศูนย์ถ่วงต่ำ
ฮะ
นะครับศูนย์ถ่วงต่ำการขับขี่เนี่ยเรากับรถเนี่ยมันเหมือน
ฮะ ฮะ เป็น
เป็น
ตัวเดียวกันเชื่อมประสานกันอ๋อ
หลอมละลายไปด้วยกันใช่เพราะคุณจะรับรู้อาการต่างๆได้ชัดเจน
อ๋อ
นะครับ คือถ้ารถสปอร์ตสังเกตรถแข่ง
อุ้ยเตี้ยมากเลยอ่ะต่ำอย่างนี้เลยอ่ะฮะ
ทำไมมันต้องต่ำเตี้ยใช่ไหมฮะคือเวลาเข้าโค้ง
แทบจะนอนขับเนาะ
ใช่ใช่หมายถึงมันเตี้ยมากนะครับหรือพวกรถมินิอะไรเงี้ย
ฮะฮะ ฮะ ใช่ใช่ใช่
นะตำแหน่งนั่งมันต้องเตี้ยๆมันจะ
จะได้ feel แบบนั้น
feel แบบนั้นเนี่ยเพื่อให้ผู้
แต่หลายคนบอกว่าบางคนเนี่ยนั่งขับไม่ค่อยถนัดมันเตี้ยไปนะมองไม่ค่อยเห็นจะต้องชูคอหน่อย
เดี๋ยวก็ปรับได้เดี๋ยวก็ปรับได้เดี๋ยวก็ปรับได้
ต้องใช้ความเคยชินนิดหนึ่ง
ใช่คือตำแหน่งนั่งจริงๆเนี่ยเวลาคุณปรับให้มันเหมาะสมเนี่ยเบาะมันต้องชันขึ้นมาหน่อยนะฮะ
นะ ชันหน่อยใช่
อย่าไปเอียงให้มันแบบนอนขับสบายกันไม่ได้นะฮะ
โอ้โห คือบางคนปรับขึ้นมานอนขนาดนี้เลยมือตึงอย่างนี้เลย
ไม่ได้ฮะเพราะว่าถ้านอนแบบนั้นเนี่ยการควบคุมคุณก็ไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ
ไปสังเกตได้เลยคือถ้าอยู่ในเหมาะสมเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า
ข้อมือคุณอยู่ตรงพวงมาลัยพอดี
ครับครับไปวัดดู
นะครับช่วงไปวัดดูนะฮะยื่นแขนไปให้สุดเนี่ยนะฮะตัวข้อมือเนี่ยนะฮะให้อยู่บนพวงมาลัย
อืม ฮะ อ่า
ระยะขานี่ให้มีพื้นที่ว่างเหยียบเบรกเหยียบอะไรได้นะฮะ
อ๋อ ไอ้มีพื้นที่หน่อยบางคนนี่ขยับติดขนาดนี้เลยอ่ะ
ก็แต่จริงๆบางคนตัวลงตัวเล็กเนาะ
<laughs> เนาะก็ว่าไม่ได้
ก็เข้าใจนะฮะ
ฮะเอาความเหมาะสมของตัวเองเป็นหลัก
เอาตามความเหมาะสมแต่มันก็มีหลักอยู่นิดหน่อยนะครับ
ฮะฮะฮะ
ตัวเบาะนั่งตำแหน่งเบาะนั่งเนี่ยถูกกดลงมานะครับสักประมาณ20
ครับ ครับ
มิลได้นะ
อืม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 
ก็ ตัวตรงตำแหน่งสะโพกนะครับ
ครับ
ก็นั่งเหมือนนั่งรถแข่งคุณแจ็คนั่งเหมือน
อืมอืม
มันนั่งจมๆจริงๆนะ
อารมณ์นั้นเลย
อารมณ์นั้นเลยนะฮะคือถ้าคุณมองไป
อารมณ์รถแข่ง ฮะ
ตำแหน่งนั่งพอปรับให้เหมาะสมแล้วเนี่ย
ครับ
มองไม่เห็นฝากระโปรงหน้าเลยฮะ
คือรุ่นนี้มองไม่เห็นฝากระโปรงหน้าอืม
ถ้าเป็นผมนั่งนะถ้าเป็นคนอื่นนั่งอาจจะปรับสูงขึ้นอีกอะ
<laughs> ไม่คุณโก้ยังไม่เห็นเออเออ
ไม่เห็นฝากระโปรงหน้าครับก็ feel เนี่ยอย่างที่บอก
อืม
fun to drive เลยฮะเหมือนขับรถแข่ง
ฮะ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 
นะครับ ก็เนี่ยเป็นการพัฒนาในเชิงโครงสร้าง
ครับ
พัฒนาในเชิงโครงสร้าง
เปลี่ยนใหม่หมด
ก็คือใหญ่ขึ้นนะครับนึกภาพว่ายาวขึ้นฐานล้อก็มีฉะนั้นพื้นที่ในห้องโดยสาร
ฮะ กว้างขึ้นกว้างขึ้น อืมยาวขึ้น ยาว ก็จะกว้างขึ้น
กว้างขึ้นนะฮะขยับขยายได้หน่อยฉะนั้นเขาก็เลยพอมันกว้างขึ้นยาวขึ้นก็เล่นกับไอ้ตำแหน่งนั่งได้
อืม ฮะ อ๋อ
ถือว่าจมลงมาหน่อยเอียงลงมาหน่อยข้างหลังนี่ก็นั่งสบายเพียงแต่มันมีอุโมงค์ตรงกลางสูงขึ้นมานิดนึง
อ๋อ สบาย อืม
อุโมงค์หลังอะ ที่
คือแต่ก่อนมันจะไม่มีนะซีวิกมันจะลาบไปเลยใช่ไหม
ก็มีก็จะละส่วนมากจะมีปูดขึ้นมานิดหน่อย
นิดหน่อย
มีปูดขึ้นมาแต่นี่สูงเลยก็อาจจะเป็นเพราะ
อืม
ตำแหน่งของเบาะนั่งด้วย
ครับครับนะภายใน
นะครับแล้วก็หลังคา
ฮะ
ที่มันเตี้ยลง
ภายในค่อนข้างจะวัสดุอุปกรณ์นี่โอเคไหม
โอเคมาก
อ่าฮะอ่าฮะ
โอเคเหลือๆเลย
คือต่างจากไอตัว FB เลยใช่ไหมข้างใน
FB เหมือนไม่ตั้งใจทำนะ FB เนี่ยคือโฉ
<laughs>
มเก่า Gen 9 นี่เหมือนกับ
อ่าอ่า
แบรนด์ตัวเองขายได้แล้ว
ยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้
แล้วก็ทำออกมายังไงคนก็ซื้ออยู่แล้ว
ต่างนะคือผมไปดูภายในของตัวจริงของ gen 10 เนี่ย
ครับ
โอ้โหข้างในเนี่ยใช้ได้เลยอ่ะแตกต่างจากตัวเดิมเยอะเลยอ่ะ
ถ้าเป็นตัว E เนี่ยตัว E เนี่ยอาจจะต่างชัดเพราะเป็นเบาะผ้า
ครับ คือรุ่นล่างสุด อ๋อ
ตัว E ตัวรุ่นล่างสุดเนี่ยตัว
ฮะ
900,000 900,000 กลางๆเนี่ย 950,000เนี่ยนะเป็นเบาะผ้า
ครับ ฮะ
แล้วก็ไอ้พวกแดชบอร์ดจอควบคุมจะไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือนรุ่นสูง
รุ่นสูงๆก็คือไอ้พวกนั้นมีจอหน้าจอ7 นิ้วโอ้โหให้ญ่ๆด้วยแล้วเบาะหนัง
ฮะ โอ้โอ มาเต็ม
มันก็ทำให้ดูดีขึ้นนะครับการทำตลาดเนี่ย4รุ่นย่อยคุณผู้ชมเครื่องยนต์
ครับ ครับผมครับ
1.8 บล็อกเดิมเนี่ยนะฮะ
ครับ
1.8e แล้วก็ 1.8EL
ครับ
ผมได้ขับ 1.8EL นี่นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ตัว
1.5
1.5 Turbo เนี่ยที่ Honda สื่อสารการตลาดว่าเป็น VTEC Turbo เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มา 2 รุ่นย่อยเหมือนกันก็คือรุ่น
อืม
Turbo แล้วก็รุ่น Turbo RS ไอ้รุ่น Turbo RS เนี่ยจัดหนักอัดเต็มจริงๆ
อืม
คุณแจ็คทั้งเรื่องออปชั่นความปลอดภัยต่างๆนี่นะฮะ
อืม อืม
มาใหม่หมดเลย
ครับ
นะครับเพิ่มเข้ามาหมดเลยนะครับ ล้ออลลอยรุ่น 1.5 นะครับเครื่องยนต์
ครับ
1.5 เนี่ยเป็นล้ออลลอย 17 นิ้ว
ครับ
นะครับ
อืม
รุ่น 1.8 เนี่ยเป็นล้ออลลอย
ครับ
16 นิ้วซึ่ง
อ๋อ
4 รุ่นย่อยเนี่ย
ฮะ
ลายล้ออลลอยต่างกันหมดเลย
ไม่เหมือนกันเลย
ดูได้เลยฮะใครอยาก
<laughs> ใครใช้รุ่นไหน
ดูว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นไหน ล้อลอยต่างกันฮะ
ใช่จะดูรู้เลยแยกคลาสออก
แล้วก็ถ้าเห็นชัดๆนะครับรุ่นตัวท็อป RS เนี่ยอย่างคุณแจ็คว่ามีสปอยเลอร์หลัง
ครับ ครับ โอ้โห
แต่ถ้าใครซื้อรุ่นอื่นไปกลัวไม่มีสปอยเลอร์หลังเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะ
สปอร์ตมาก เออมันโล้นมากมันโล้นนะผมว่ามันโล้น
เดี๋ยวมีขายฮะ
<laughs>
ร้านข้างนอกเดี๋ยวเขาเตรียมทำนะฮะตอนนี้เขา
แหม
รอ
พูดอย่างนี้ศูนย์เขาก็ขายไม่ได้สิก็ไปซื้อที่ศูนย์ก็ได้
โมนะฮะ ศูนย์เขาก็มีไอชุดไอโมดูโลเขา
ชุดแต่งโมดูโลไงนะแต่ราคาก็สูงหน่อยเท่านั้นเองค่าทำสีอีกบวกแวตไปอีกอ้าว
ก็เดี๋ยวลองนอกก็ได้ฮะ
<laughs>
นะฮะก็การทำตลาดสีรุ่นย่อยตามนี้นะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมตัวท็อปเนี่ย
อืม
ถ้าชัดเจนก็คือมีสปอยเลอร์หลัง
ฮะ
ติดมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงสปอยเลอร์นะครับ
อ๋อใช่ใช่
ลายล้อแม็กต่างมีปลายท่อไอเสียคู่ แต่ปลายท่อไอ้เสียคู่เนี่ย
โอ
ของ Honda Civic เขาไม่ได้ตั้งใจทำให้มันดูแบบเด่นออกมา
อ่าอ่า
คือจะทำก็ทำได้
อ่า
ออกแบบพวกกันชนหลังใหม่ มี diffuser อะไรนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็โชว์ความโดดเด่นของปลายท่อไอเสียคู่ก็ได้แต่เขาไม่ได้ทำมันเหมือนหลบๆถ้าคุณอยู่ในมุมสายตาเนี่ยมองลงไป
อ๋อ ทำไม อ๋อ จะมองไม่ค่อยเห็น
มองไม่เห็นว่ามันเป็นคู่หรอกมันบังพอดีแต่ถ้าโอเคขับไปตามท้องถนนในระดับสายตาอาจจะเห็นว่าเป็นปลายท่อไอเสียคู่
อืมอืม อ๋อคือไม่ได้ทำให้เด่นออกมา
ไม่ได้ทำให้เด่นเขาบอกว่าถ้ามันเด่นเกินไปก็
อืม ทำไมฮะ
มันก็อาจจะดูสปอร์ตไปบางคนอาจจะไม่ชอบ
เอาเหรอ
อยากให้มันดูเป็นรถบ้านๆหน่อย
แม้ไหนๆก็เทอร์โบแล้วอ่ะ RS ขนาดนี้
ก็ แล้วแต่แนวคิดหรืออาจจะรอ
อ่าอ่า
minor change อะไรก็ทำให้มัน
อ๋ออ๋อให้มันแตกต่างกันนิดนึงให้มันต้องเปลี่ยนต้องรอ
มี ให้มัน เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย ให้มันมีความเปลี่ยนนะ
<laughs> อ๋อ
ก็ผมก็ถามไปเอ้า
ครับ
เนี่ยขนาดปลายท่อเสียคู่เนี่ยนะฮะปลายท่อเสียคู่เนี่ยนอกจากสวยนะครับมันก็มีผลเรื่องสมรรถนะนะครับหม้อพักกลางนี่แยกจริงๆฮะไม่ได้ปลายท่อแบบหลอกๆนะฮะ
อืม อ๋อ คือไม่ได้ติดหลอก
ไม่ฮะแยกมาจากหม้อพักกลางเลยฮะออกซ้ายขวานะครับโอ้แล้วเสียงก็เร้าใจ
แยกเลย อ๋อฮะฮะ อืม
ถ้าเป็นรุ่น 1.5 เทอร์โบแล้วก็ท่อคู่แบบนี้นะฮะ
ครับ ครับ
แต่นั่นแหละถามว่าทำไมไม่ทำปลายท่อให้มันสวยๆไปเลย ก็คำตอบอย่างที่ผมบอกไม่อยากให้มัน
รอ minor change
ไม่อยากให้มันแบบเยอะเกินไปนะครับไม่อยากให้เยอะเกินไป
อ่ เดี๋ยวคนใช้บ้านๆนี้จะไม่ถูกใจนะฮะ
เนี่ยความแตกต่างชัดเจนประมาณนี้คุณผู้ชมแล้วก็รุ่นท็อปนะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
ตัว 1.5 Turbo RS เนี่ยล้านกว่าเนี่ยนะไฟ
นั่นสิ
ก็จะมีไฟเป็นแบบ LED
โอ้ข้างหน้า
ไฟใหญ่เป็น LED นะฮะคนอื่นก็อาจจะเป็นโปรเจคเตอร์เลนธรรมดา
โอ้โคมสวยมาก ครับ
นี่ครับ
ครับ
โปรเจคเตอร์เลนควบคุมลำแสงแต่ของตัวท็อป RS Turbo จะเป็นแบบ
อืม
LED
อืม
นี่ฮะแล้วก็อีกระบบหนึ่งที่ให้มาเป็นมาตรฐานทุกรุ่นนะฮะตอนแรกผมไม่คิดว่าจะเป็นมาตรฐานด้วยนะคุณผู้ชมแต่ติดตั้งมาเป็นมาตรฐานนะครับเรียกว่าระบบ
ให้อะไรฮะ
Engine Remote Start
อืม
นะครับแต่บางคนก็เรียก Remote Engine Start ก็แล้วแต่นะฮะ
มันจะมีมาให้ในตัวของรีโมทเลยใช่ไหม
ใช่คือจริงๆเมืองนอก
สามารถสตาร์ทได้
มีหลายๆรุ่นแล้วก็มีมาสักระยะแล้ว
ครับ
นะครับแต่เมืองไทยก็เริ่มมาติดกับเจ้า Honda Civic แล้วก็ Honda Accord Minor Change เนี่ย
อ่า อ๋อที่เพิ่งมี
นะครับ Civic ติดมาให้ก็คืออากาศเมืองร้อน
อืม
นะครับคุณแจ็คจอดรถอยู่กลางแดด
ครับ โอ้
นะฮะถ้าปกติเป็นไงเดินเข้าไปปุ๊บเปิดนั่งร้อนนะครับ
อู้ กว่าจะสตาร์ทเครื่องกว่าจะเปิดแอร์
ก่อนขึ้นรถ
นะ
นี่ครับอยู่รัศมีสัก10 เมตรกดรีโมทครับมันมีวิธีกดอยู่นิดหน่อยนะฮะปั๊บปั๊บ
สตาร์ทรอ อ๋อ
กดเครื่องยนต์ติดแอร์ทำงาน
อ่า อ๋อ
รอสักนาทีหนึ่งก็
ค่อยขึ้นรถไป
ค่อยขึ้นรถก็เย็นขึ้น
สบาย อ๋ออย่างนี้นี่ก็เป็นลูกเล่นใหม่อันนี้มีให้ทุกรุ่นเลย
ก็เย็นสบายขึ้น มีเป็นมาตรฐานให้ทุกรุ่นฮะอันนี้ผมชื่นชมนะครับ
โอ้โห เหมาะกับเมืองร้อนฮะเหมาะกับเมืองร้อน
เหมาะกับเมืองร้อนมากๆนะครับ
<laughs> ครับ
มาดูสมรรถนะกันบ้างนะครับคุณผู้ชมตัว
ครับผม
1.8 ผมเริ่มขับจากตัว 1.8 EL นะครับ
ฮะฮะ
1.8 EL ขับจากภูเก็ต
อืม
ไปกระบี่นะครับจะ
อืมทางเป็นไงบ้างตรงนั้นน่ะ
โอ้โหไม่ต้องสืบแล้วครับ ก็เป็นเนินเขาเตี้ยๆ
<laughs> อ่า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 
โค้งซ้ายโค้งขวานะครับรถบรรทุก
อ่า
สิ่งที่สัมผัสได้ชัดเจนเนี่ยนอกจากตำแหน่งนั่งที่ผมบอกแล้วมันเหมือนรถแข่ง
ใช่ฮะจะ
<laughs> มันต่ำๆเตี้ยๆนะฮะ
ลาดลงหน่อยฮะ
แล้ว ซึ่งไอการตำแหน่งนั่งต่ำๆเนี่ย บวกกับการ setting ต่างๆเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงต่ำๆเนี่ยกลายเป็นว่าขับสนุกขึ้นนะฮะ
อืมอืม อืม อืม
แล้วรู้สึกว่าหนึบแน่นมากขึ้น
หนึบแน่น
นะครับพวงมาลัยนี่น้ำหนักกำลังดีมาก
อ๋อ
กำลังแม่นยำ
ฮะฮะ
ไม่เบาโหวงเหวงนะครับเรื่องการควบคุมเรื่องการทรงตัวเนี่ย
ฮะ ฮะ
ดีกว่ารุ่นเก่าเยอะมาก
ดีกว่า FB เยอะมาก
โอ้เยอะมากฮะ
เชื่อได้ไว้ใจได้ในพวงมาลัยไหม
แม่นยำมั่นใจน้ำหนักดีกว่าเยอะเพราะว่าไอตัวพวงมาลัยการควบคุมเนี่ยเขาก็ใช้เทคนิคใหม่เขาใช้แกน pinion คู่
ฮะ
ในการควบคุมก็ยังผ่อนแรงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ
เป็น Rack and Pinion แต่ว่าเป็นคู่
มอเตอร์ไฟฟ้านี่ก็ ใช่
อืม
จะเป็น rack and pinion นั่นแหละแต่ pinion เนี่ยกลายเป็นมี2แกน
อ่าอ่า อ๋อเหรอฮะ
ในทางเทคนิคอาจจะเยอะไปนิดนึงนะฮะ
เดี๋ยวเราต้องอธิบายทีหลัง
แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยผ่อนแรงนะครับก็ไม่ต้องกลัว
ครับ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 
ปั๊มแตกน้ำมันรั่วนะฮะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าก็ให้การตอบสนองที่ดีคุณผู้ชม
<laughs> อ่า อืม
ขับความเร็วสูงยังมั่นใจมากคือมันสอดคล้องไปทั้งหมดทั้งพวงมาลัย
อ๋อ ฮะฮะ
ทั้งช่วงล่าง
ครับ
นะครับทั้งความเงียบในห้องโดยสาร
นุ่มหนึบ อืม
นะครับ ด้วยที่ตัวรถมันอะไรยาวขึ้นเตี้ยลง
ครับ อ่า
กว้างขึ้น อันนี้หลักง่ายๆแค่นี้ก่อนนะฮะแค่ตัวรถ
อ๋อ ฮะ
กว้างขึ้นเตี้ยลง
กว้าง ครับ
อันนี้มันก็
ช่วยแล้ว
ช่วยแล้วนะเรื่องแรงกดต่างๆแต่เขาก็ไป
เรื่องการทรงตัวฮะ
setting ช่วงล่างใหม่
อ๋อ
นะครับการควบคุมใหม่อย่างที่ผมบอกตำแหน่งนั่งอย่างเงี้ย
ฮะฮะ ตึงตังไหมฮะ
น้อย
น้อย
น้อยน้อยคือถ้าจะมี เสียงหรือมีความตึงตังก็มีน้อยนะครับแต่ว่าการเก็บเสียงด้านบนเนี่ยดีมากๆนะครับการตอบสนองเนี่ย
อืมอืม อืม ฮะ
ผมโอเคนะครับสำหรับ
1.8
141 แรงม้าของ
ฮะ
1.8 นะครับอัตราเร่ง0
ครับ
ถึง 100เนี่ย 10.4 วินาทีนะครับอาจจะช้ากว่านะครับตัวเบนซิน
อ๋อ
1.5 ลิตรเทอร์โบเนี่ย
ครับ
ตัวนั้นเนี่ย173 แรงม้านะครับ0ถึง 100เนี่ย
อืม
8.6 วินาที
โอ้
เร็วกว่าแต่
โอ้
1.5 ลิตรเทอร์โบเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับเป็นเทอร์โบที่จัดจ้านขนาดนั้นคุณแจ็ค
อืมอืมอืม
คือส่วนหนึ่งการนำเทอร์โบเข้ามาใช้เนี่ยฮะมันเป็นเรื่องของ
ครับ
downsizing อย่างที่ผมบอกเครื่องยนต์เล็กลงนะครับ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นปล่อยไอเสียน้อยลงคืออย่าไปคิดว่าพอเป็นเทอร์โบปุ๊บมันจะต้องเป็นรถที่
อ๋อ ต้องใช้
รุนแรงอะไรขนาดนั้น
อ่า
หลังติดเบาะอะไรขนาดนั้นการใช้เทอร์โบในยุคหลังๆเนี่ย
อ่า ฮะ
ส่วนหนึ่งก็เพื่อเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
เพื่อ เรื่องสิ่งแวดล้อมปล่อยคาร์บอนน้อยลงอืม
นะครับ ใช่แต่ว่ายังได้เรี่ยวแรงเห็นไหม
อืมอืม
173 แรงม้าเนี่ยเทียบเท่าพวก
โอ้ก็รีดได้เยอะ
2 ลิตร
ใช่ใช่
นะครับ2ลิตร 2.4 ลิตรเลยนะฮะ
คือมันมากกว่าตัว2ลิตร 2.4 ลิตรอีกนะ
ครับ ก็ไม่ถึงกับจัดจ้านหลังติดเบาะอย่างที่คุณแจ็คถาม
คือเทอร์โบเนี่ยไม่ได้ใช้ตลอดถูกไหมฮะ
ก็ใช่มันจะมีจังหวะ boost ของมันจังหวะ
อ่า
kick down ของมันนะครับ
คือเราอยากจะใช้เทอร์โบเมื่อไหร่มันก็อยู่ที่ปลายเท้าของเราใช่ไหม
ใช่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 
ว่าช่วงนี้จะใช้เทอร์โบช่วงนี้อยากจะเร้าใจก็ใช้เทอร์โบ
ใช่ ใช่
แต่ว่าถ้าขับขี่บนท้องถนนในกรุงเทพการจราจรแบบนี้อาจจะไม่ถึงขั้นต้องใช้เทอร์โบ
ก็อยู่ที่เขา setting นะครับแต่อยู่ที่น้ำหนักการแตะคันเร่ง ECU มีการควบคุมอยู่นะครับ
อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อาจจะไม่ต้องแบบ boost กันตลอด
คือตรงนี้เราไม่สามารถมีปุ่มควบคุมได้แต่ว่าอยู่ที่ปลายเท้าของเราเองอืมครับครับ
เวลา ไม่มีฮะ ใช่ใช่ใช่นะครับ ก็ขับสนุกแต่ไม่ถึงกับขั้นจัดจ้าน
ฮะ
หลังติดเบาะขนาดนั้น
<laughs> ขนาดนั้นอืม
เรี่ยวแรง ดูดีกว่า
อ่า
1.8 อยู่แล้วล่ะนะครับบวกกับการ
อ๋อ
setting ช่วงล่างที่แข็งกว่ากัน
ฮะ แข็งกว่าใช่ไหมฮะ
1ตัวท็อปที่ได้ขับเนี่ย
ฮะ
1.5 เทอร์โบ RS เนี่ยนะครับปรับช่วงล่างใหม่
RS เซตแข็งกว่า
เซตให้แข็งกว่า
สไตล์สปอร์ต
นะครับแล้วก็ล้อ 17 ด้วยนะครับแต่ว่าจริงล้อ
อืม
17แก้มยางเตี้ยกว่ากันนิดนึงแต่หน้ายางเท่ากันหน้ายางเท่ากันครับรู้สึกจะ225
หน้ายางกว้างกว่าไหมเท่ากันเลยเหรอฮะ
เหมือนกัน
225
นี่ครับหน้ายางเท่ากันแต่ก็ กระเด้งกระดอนมากกันนิดหน่อยตึงตังมากกว่านิดนึง
<laughs> อ๋ออ๋อให้ความรู้สึก feeling สปอร์ตหน่อย
แต่ feeling สปอร์ตขับสนุกกว่าขับสนุกกืว่านะครับ
อ มอืมอืมอืม
ก็ มีเรื่องอะไรอีกล่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยอันนี้คือสมรรถนะเป็นยังไงฮะ
นี่ฮะ อัตราบริโภคน้ำมันอัตราบริโภคน้ำมันนะครับจากการขับขี่ที่ว่านี่นะฮะขาไป
ฮะฮะ
1.8 EL นะครับ
ครับ
ภูเก็ตกระบี่นะฮะ
ครับ
13.4 กิโลเมตรต่อลิตร
อืม
นะครับ ส่วนขากลับ 1.5 ลิตรเทอร์โบเนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้ 14.8 กิโลเมตรต่อลิตรก็สอดคล้องกับตัวเลขก็คือประหยัดกว่า
โอ้ประหยัดกว่าหน่อย ประหยัดกว่า
1.5 ลิตรเทอร์โบประหยัดกว่า 1.8
มันประหยัดกว่าหน่อยหนึ่งไหมหน่อยเดียวเองไหม
ตามเหมือนตัวเลข Honda นะฮะตัวเลข Honda เขาก็ให้มาว่าประหยัดน้ำมันกว่าตัวเลข Honda นี่เขาให้
ฮะฮะฮะ อืม
1.8 ประหยัดเฉลี่ย
ฮะ
16.1 กิโลเมตรต่อลิตรส่วนตัว
อ๋อ
1.5 เทอร์โบเนี่ยให้ 17.9 สอดคล้องกับเรื่องของการปล่อยไอเสียด้วยนะฮะ
ฮะ ให้ถึงตรงนู้น อืม อืม อืม
ที่ 1.5 เทอร์โบปล่อยไอเสียน้อยกว่า
อืมเพราะว่าอาจจะเครื่องเล็กกว่าด้วยใช่ไหมฮะเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
1.5
ราคาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตัว 1.5 เทอร์โบเนี่ยเสียสรรพสามิต 30% นะฮะ
อ๋อ
ส่วน 1.8 เนี่ยเสียภาษีสรรพสามิต 25% เพราะว่ารองรับ E85 นะครับเริ่มต้น
อ๋อ
1.8e เนี่ย
ครับ
869,000 บาท
ครับ
นะครับ ขยับขึ้นมา 1.8 EL เนี่ย 959,000 บาท
อือฮึ
พอไปรุ่น
ถ้าจะไปเทอร์โบ
1.5 เทอร์โบนะครับเริ่มต้น
ฮะ
1,099,000 บาท
อือฮึ
ส่วนตัวท็อป RS นี่นะฮะ
ฮะ
1,199,000 บาท
ถามแทนท่านผู้ชมตอนนี้ฮะ 1.8 กับ 1.5 ต่างกันเยอะขนาดที่จะต้องเสียเงินเพิ่มอีก 2-3 แสนเพื่อที่จะเอา
เดี๋ยว
RS Turbo ไหม
เราไป buy or buy
อ๋อไปดู Buy or Buy นะครับว่าสมควรที่จะซื้อหรือว่า Buy Buy กันครับ เป็นไงให้คุณโก้ครับ
ต้องถือว่าเป็น Civic ที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่ผมเกิดมาที่ผมได้ขับแล้ว
The best ever ดีที่สุดเลย
เอาสมมติเอาง่ายๆอย่างพวกตัวเตารีด
โอ้
สมัยก่อน
รุ่นสมัยนู้นนะ
เอาที่มันเราพอทันๆนะฮะ
อ่า
หรือมันมีเคยมีพวกตัวคูเป้
ใช่
มาแล้วก็ได้ลองบ้างนิดหน่อยแล้วก็ไล่ๆมาพวกไอ้พวก
อ่า
เป็นตาโตเป็น
อ่า
จนมาเป็น FB เป็น FD
เป็น FD FB
เนี่ยซึ่ง FB นี่ผมบอกให้เลยว่า
แล้วก็มารุ่นนี้
ตัวเก่านะฮะ
ตัวที่ก่อนหน้านี้ Gen 9 เนี่ยอ่ะ
ตัวก่อนอันนี้แบบไม่ผ่านอย่างแรง
ใช่
ไม่ผ่านอย่างแรงนะครับผมไม่แนะนำใครเลยนะฮะ มีคนถามผมไม่ได้แนะนำใครเลยนะฮะแต่ตัวเนี้ยผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็น Civic ที่พัฒนาดีที่สุดแล้ว
ว่า ดีที่สุด
ดีที่สุดตั้งแต่ที่เคยเจอมาแล้วตัว
ทำ Civic มา
gen 10 เนี่ยนะครับ
ครับ
ปรับใหม่ทั้งเรื่องโครงสร้าง
ครับ
นะครับหลักการทางวิศวกรรมเครื่องยนต์นะครับก็หันมาใช้Earth Dream นะครับ 1.5 ลิตรเทอร์โบซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็เกียร์
อืม อืม เนี่ย ฮะ
CVT
ฮะ
ชุดนี้เนี่ยพัฒนามาใหม่ส่งกำลังดีไหลลื่น
อ๋อ
ฉับไวฉลาดนะครับ
ฮะ
ลืมภาพ CVT เดิมๆของแจ๊สหรือว่าของอะไรรุ่นแรกๆที่
โอ้ ที่มันเกียร์พังกันไหมโอ้ฮะ
พังแล้วพังอีกนะฮะลืมไปเลยฮะนี่เขาพัฒนาสุดยอดแล้ว
คือ CVT ตัวนี้คือสุดยอดของ Honda แล้วนะ
เป็นสุดยอดครับเป็นสุดยอดที่เข้ามาส่งกำลังลงสู่ล้อหน้าได้ลงตัวสอดประสานกันทั้งตัว 1.5 เทอร์โบแล้วก็ตัว
ครับ อ๋อ
1.8 เอง
ครับ
1.5 เทอร์โบเป็นที่สุดครับ
ครับ
ขับขี่สนุกสนานกว่านะครับตัว
ฮะ
RS ที่ได้ลองขับเนี่ย สปอร์ตแบบ
อืม
ปกติไม่เคยเห็นช่วงล่าง Civic ขนาดนี้
อ๋อเหรอ
นะครับเพราะว่าอย่างไอ้พวก Type R อะไรเขาก็ไม่ขาย
อ่า
ไม่เอามาขายบ้านเรา
บ้านเราไม่มี
นะฮะ ถือว่าเป็นการปรับที่พัฒนาไป อีกมาตรฐานใหม่
อีกขั้นหนึ่งอ่า
ของ Civic แต่ด้วยราคาที่มันล้านกว่าคุณผู้ชม
อืม ใช่ใช่
compact car เดี๋ยวนี้มันล้านกว่า
อ่า
ก็ ฉะนั้นถ้ามองลงมาเป็นรุ่น 1.8 นะครับ
อืม
จริงๆก็ไม่ถูกนะฮะ 1.8
<laughs> ก็900,000เหมือนกันนะเออ
คือไอตัว 860,000เนี่ยนะฮะ
อ่า
ออปชั่นมันก็พอใช้นะ ก็พอใช้
พอได้ไหมพอได้ไหม
พอได้ฮะ
อ่า
ผมว่าก็เพียงพอ และใครอยากไปแต่งเพิ่มก็ไปทีหลังเอานะครับ
ฮะฮะ อ่า
คือตัวสมรรถนะของ 1.8 เนี่ยเรี่ยวแรงกำลังช่วงล่างการควบคุมการเก็บเสียงผมว่าโอเคมากๆแล้ว
โหเท่านั้นก็
โอเคมากๆแล้ว
อืม
สอดคล้องกันคุณผู้ชมฮอนด้าเขาก็รู้ฮะ
ฮะ
เขากะขายเนี่ย ในระยะยาวๆต่อไปเนี่ยคือยังไง
อ๋อ
1.8 ก็ขายเป็นตัวหลัก
ก็ขายได้อยู่แล้ว
คือ 100คันเนี่ย80 คันเป็น 1.8 20 คันล้านกว่าเนี่ยค่อยเป็นพวกพันแรง
ฮะฮะฮะ สำหรับ สนองนิดสนองนิด
นะฮะ ก็
<laughs> ฮะ
สำหรับผมเนี่ย
เออ
1.8 เหลือเฟือ
ฮะฮะ
นะครับ แล้วหน้าตามันก็หล่อเหลาอยู่แล้วไง
โอ้สุดยอด
นะครับ
แล้วค่อยไปเพิ่มเติมอุปกรณ์เอา
ใช่ จุดเด่นก็คือมันไปทางสปอร์ตมากขึ้นช่วงล่างดีขึ้น
ฮะ ครับ ครับ
ผมชอบคำนี้ผมหาช่วงล่างไม่เจอ หาช่วงล่างดีๆ ไม่เจอจาก Civic มา 2 gen แล้วอะอย่างน้อย FB ก็
อืมอืมอืม
FD อะ
ครับ
FD จริงๆก็ดีแต่ช่วงล่างก็ยังไม่เท่าไหร่
ไม่ถึงขนาดนี้
FB นี่ยิ่งแล้วใหญ่
โอ้โห
แต่พอตัวนี้เนี่ยเป็นความลงตัวครั้งใหม่ของ Honda Civic นะครับ ในเจเนอเรชันที่ 10 ผมก็ว่า
อื ม
buy ซื้อได้ในรุ่น 1.8 ครับ
ครับ ถ้าเป็นรุ่น 1.5 ละอาถามเผื่อทีเนี้ย
ก็มีตังก็แล้วแต่
<laughs> ก็รู้คือเป็นการตอบสนองความเร้าใจของตัวเองแล้วก็ท่านผู้ชมก็ลองเลือกดูว่าเอาล่ะ
กับ
1.5 เทอร์โบมันก็ขับสนุกกว่านะแล้วก็ช่วงล่างอะไรต่างๆมันก็ตอบสนองเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องไปทดลองขับนะ
ใช่ ครับ คือ 1.5 เทอร์โบเป็นที่สุดแต่ 1.8 ก็ไม่ขี้เหร่
ฮะฮะ ตอบอย่างนี้ดีกว่า
แล้ว 1.8 มันก็ดีขึ้นกว่า 1.8 เดิมแบบรู้สึกได้
ต้อง เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่สุดกับราคาแบบนี้
ไอ้คุ้มนี่ผม ต้อง
เกือบ 900,000 นะรุ่นล่างเนี่ย 860,000 ใช่ไหมคุณ
คุ้มนี่ต้องว่ากันอีกยาว
อ๋อฮะฮะ
แต่ความคุ้มมันก็มีเรื่องของอารมณ์อีกเรื่อง passion เรื่องความต้องการ
อืม อ่า
คุณมองว่าคุ้มในมุมไหนล่ะใช่ไหมฮะ
อันนั้นก็ไม่เหมือนกันแต่ละคนก็ว่ากันไปครับนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่เรานำมาฝากกัน
กับ
Honda Civic โฉมใหม่ท่านผู้ชมไปทดลองแล้วหรือยังหรือว่าไปดูให้เห็นด้วยตาแล้วหรือยังลองไปดูนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการครับ